สวัสดีครับ วันนี้แนะนำใหม่นะครับ Tiger ดี โฟร์ ดี ครับ ปี ศูนย์สอง นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ เครื่องตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สอง เค ดี รหัส สอง เค ดี นะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ ภายนอก ภายนอกสีสันสวยงามนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยนะครับ มีบ้างตามการใช้งานนิดหน่อยนะฮะ ได้ล้อแม็กหล่อๆเลยนะครับ ขอบ สิบแปด ครับ ยางใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ เป็นปีครับ เป็นนี้เป็นตัวท็อป ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ภายในครับ เบาะสวยๆนะครับ ผ้าลายตุ๊กแกสวยๆนะครับ เบาะแคปสภาพดีอยู่ครับ หลังคานะฮะ ไม่มีตกไม่มีหย่อนนะครับผม วิทยุไม่มีนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูใต้ท้อง แท็กซี่สวยๆนะครับ ไม่มีผุ ไม่มีดาม ไม่มีตัดต่อนะครับ ชายน้ำสวยๆครับ รถจัดทรงมาหล่อแล้วนะครับ ดูโดยรอบ ด้านท้าย สวยครับ สวยจริงๆคันนี้ กระบะไม่มีผุนะครับ แม็กไลเนอร์พร้อมนะครับ หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ด้านข้าง ได้ไปคุ้มนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานตามปกติ นิดๆหน่อยๆนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม ซอกไม่เคยแกะนะครับ ประตูเปิดปิดง่ายครับ หล่อเลยครับคันนี้ ภาษีหมด หกห้า นะครับผม เครื่องยนต์ สอง เค ดี ตัวประหยัดครับ ตัวแรง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปในห้องเครื่องกันอีกคลิปนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปอ๋อเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผม ลืมนะฮะ หมดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูคลิปห้องเครื่องอีกคลิปนึงครับ ขอบคุณครับ